ใครอยากสอบติดแพทย์ หยุดฟังคลิปนี้แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับครูพี่ซันนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยทางทปอได้ประกาศเลื่อนวันสอบ TPAT 1 ไปใช่ไหมครับ และล่าสุดนี้เองนะครับ ทางกสพทนะครับ ได้มีการแถลงการการสอบ TPAT 1 ประจำปีการศึกษาของเด็ก 69 เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพี่ซันมองว่ามันมีเนื้อหาบางส่วนเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบนะครับต่อชีวิตของเด็ก 69 นะครับ อย่างแรกสุดเลยเนี่ยก็คือค่าสมัครสอบ ค่าสมัครสอบในปีนี้ข่าวดีครับถูกลงนะครับ ซึ่งก็ถูกลงหลักร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับ อย่างที่2เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงแนวทางการชี้แจง ข้อสอบ TPAT 1เนี่ยยังคงถูกแบ่งออกเป็น 3 part เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าใน part ที่แต่เดิมเนี่ยมันเคยใช้ชื่อว่าจริยธรรมทางการแพทย์ ในปีนี้เนี่ยเขาได้แถลงการว่าเป็นข้อสอบนะครับวัดความคิดเชิงจริยธรรม การที่ทางกสพทเนี่ยได้มีการเปลี่ยน ลักษณะของการชี้แจง เนื้อหาที่จะใช้จัดสอบในครั้งนี้เนี่ยครับจะเน้นนะครับไปที่เรื่องของการถามเกี่ยวกับจริยธรรมทั่วไป ไม่ใช่เฉพาะในรั้วของโรงพยาบาลเท่านั้นอีกต่อไปแล้วนะครับก็จะเน้นไปที่จริยธรรมทั่วไปมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่3เนี่ยก็คือเรื่องของกำหนดการสมัครสอบนะครับซึ่งในปีการศึกษานี้นะครับเขาก็จะไปสมัครสอบกันอยู่ในช่วง 1 ถึง 20 ตุลาคมนะครับลงปฏิทินไว้เลยนะครับตัวของทางทปอเนี่ยเขาได้เลื่อนกำหนดการสอบใช่ไหมจากเดือนธันวาคมนะครับไปอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์เลย 14 กุมภา69 นะครับซึ่งพี่ซันเชื่อว่ามีบางคนแหละที่เกิดแบบความคิดว่าอุ้ยก็ดีเหมือนกันเราจะได้แบบ ธันวานี้จะได้มีภาระในการสอบเนี่ยที่น้อยลงเหลือแค่TGAT หรือว่า TPAT ตัวอื่นๆสำหรับใครที่ลงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีเวลาเตรียมตัว TPAT 1เพิ่มอีก 2 เดือนแน่ ใครดีใจอยู่หุบยิ้มตัวเองเดี๋ยวนี้ครับ พี่ซันจะบอกว่ามันเป็นกับดักครับน้องๆน้องๆลองคิดตามพี่ซันนะครับสนามสอบมันโดนย้ายไป ช่วงเดือนกุมภา แล้วเราอะเตรียมแค่ TPAT 1มันแปลว่ากุมภา14 กุมภาหนูสอบ TPAT 1ใช่ป่ะกลางเดือนจนถึงปลายเดือนกุมภาเนี่ยเราสอบปลายภาคที่โรงเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ต้นเดือนมีนาคม สอบ A level นะครับ โอ้โห สอบสอบแล้วก็สอบ นึกออกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันคือการลุยสนามสอบอ่ะ2สนามขึ้นไปอ่ะซึ่งมันเป็นแบบสนามที่ก็สำคัญต่อชีวิตของเรามากๆเลยในช่วงระยะเวลาที่ห่างกันไม่ถึงเดือนนะครับมันยากมากเหมือนกันนะพี่ซันยังคิดเลยว่าถ้าเป็นพี่อ่ะ พี่จะทำได้ไหมนะ นึกออกไหมครับ กับการที่จะต้องถูกแบบกดดันด้วยสนามสอบที่ติดกันขนาดนั้นนะครับแล้วมันมีอนาคตของเราเป็นเดิมพันแบบเนี้ยเราต้องทำติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนนี้ไปอะครับยันแบบ กุมภามีนาอะไรแบบเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้งสุดท้ายช่วงปีใหม่อะ นึกออกไหมเทศกาลที่ทุกคนฉลองกันนะ <laughs> น้องๆเด็ก69ต้องทำอะไรเตรียมตัวสอบถูกไหมครับ ถ้าเกิดใครที่เกิดแบบเริ่มเกิดภาวะแบบ burnout แล้วเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราแบบพยายามไปเพื่ออะไรอะครับ ไปส่องกระจกดูพยายามเพื่อใครลูกเพื่อตัวเองถูกหรือเปล่านะครับแต่พี่ซันเข้าใจถ้ามันเกิดแบบความเหนื่อยล้าสะสมขนาดนั้นน่ะลองวางสิ่งที่ทำอยู่อะไปพักเล่นเกมเล่นกีฬาอะไรแบบนี้พี่ซันมองว่าเราสามารถทำได้นะครับเพื่อเรียกไฟในตัวเรากลับมาแต่อย่าทำนานเกินไปจนแบบ เตรียมตัวไปสอบอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับทีเนี้ยถามว่าแล้วจะทำยังไงให้รอดดีล่ะจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับอย่างแรกใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นๆก่อนพี่ซันนะครับแล้วก็พี่ๆติวเตอร์นะครับจากสถาบันกวดวิชา Mega Study นะครับได้เตรียมคอร์สสุดคุ้มค่านะครับมาช่วยให้น้องๆเนี่ย รอดพ้นแล้วก็รับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสอบเนี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีบริการนะครับให้กับน้องๆในเรื่องของการปรึกษานะครับกับพี่ๆทีม Mega Care นะครับซึ่งเป็นนิสิตจากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับและในปีการศึกษานี้พิเศษเลยพี่ซันจะบอกว่าทาง Mega Study นะครับได้มีการเสริมทัพนะครับพี่ๆ Mega Care นะครับที่เป็นเด็ก 68 ผู้เคยผ่านสมรภูมิครั้งนี้มาล่าสุดนะครับมาเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับน้องๆถ้าเกิดอยากจะปรึกษาวางแผนการเรียนนะครับหรือว่าถามปัญหาง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปถามพี่ๆ Mega Care ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะที่มองเห็นวิกฤตนะครับรวมไปถึงโอกาสในครั้งนี้อย่ารอช้านะครับเข้ามาปรึกษากับเรานะครับกับพี่ซันนะครับกับพี่ๆ Mega Care นะครับและขอฝากคอร์ส TCAS Mega Buffet คอร์สที่จะทำให้น้องๆเนี่ยพร้อมที่สุดสำหรับการสอบที่มีการเปลี่ยนแปลงในทุกปีการศึกษานะครับและน้องๆจะสามารถก้าวเข้าสู่คณะแพทยศาสตร์หรือคณะอื่นๆที่น้องๆใฝ่ฝันได้อย่างแน่นอนครับ